แก้ว สักคิ้วมา ร้านอาจ๋ารย์ปุ๊กสักคิ้ว งง มาสามรอบ จอดนี่ถึงสามรอบ มันบ่ไปไหนเลยรถคันนี้อะ มันงงแต่มันขับบ่ได้เหียกะบ่า มันโชว์บ่ได้ก็ว่าใหญ่
ได้กะ
ฮะ
ได้กะ
แล้วจะได้
ก็มันยังบ่ไปทางใด ไปไหน
ได้ไปก่อ
ขี่จ้างออก ขี่จ้างออก
เรื่องรถเรื่องรานี่เพเลยกะ
ลองนะ ลองนะ
เพ เพเลย
ลองนะ
มันบ่มีแน่
กั๋นตั้งเมื่อเจ๊าล่ะ
อะไหล่มันบ่ครบอะกะ ถ้าอี้อะ อะไหล่บ่ครบ ฮะ หาว่าละ ฮะ เออกะ มันไปไหนบ่ได้อะ เต่าฮังโลบ่มี เออ
ปอ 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 ปอ
ได้ไง เต่าฮังโล
อู้ไปเลย อู้ไปเลย เปิ้นเป๋นรถไฟฟ้า
ฮะ
อันนี้เป๋นรถไฟฟ้า ไปใจ๊เต่าฮังโล
นี่นะ
ฮังโล อู้ไปเลย มันเป๋นรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นน่ะ มันใจ๊พลังงานแสงอาทิตย์
แสดงว่าไอ้นี่ลวกแต๊ นี่ลวกแต๊เลย
ถ้ามันจะไปได้อะ
เออ
มันต้องฮับแสงอะ
เออ ฮับแสง
มันต้องบิดอีกอะ เนี่ย ฮับแสงก่อน
อ๋อ
แล้วมันถึงจะขี่ได้ มันถึงขี่ได้กะ
ว่าไปเลย เมื่อค่ำเมื่อคืนเดี๋ยวแสงอาทิตย์ที่เมื่อคืนนี่ยังไม่ได้ไปไหน
เออ
ตามคุ้ม
เออ มันเร่งบ่ไปอะ คันเร่งปูดแล้ว เรียบร้อย
ถามว่า
จะได้ปะลูก
แม่นคันเร่งปูดแล้วเลย
จริงๆ นะ รถระบบรุ่นนี้นะ
มันขี่ได้
มันมีจุดนึ่งนะ
เออ
ตี้เห็นนะ
เออ เออ
โอ้ นี่ล้อ นี่ล้อเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ แบบว่าอย่างนี้
นี่ไง นี่ไง
เวลาเปิ้นไป
เออ
เด็กแว้น เด็กแว้น
หมอบ หมอบ
เออ แล้วไปก่อ แล้วไปก่อ
แล้วมัน
ไปก่อ
แล้วมันจะมาไป
ไปเลย
ดิ้นตวงว่ะ
เออ หูบัดแต่
อีคนจังหวัดไหน
เออ หาว่าคนบ้านเดียวกับป้อหลวงมั้ง ไป ไปดูแลลูกบ้านกันนะ ดูแลลูกบ้าน
เออ นี่สีหลวงหน่อยบ่า
แต่อี้บ่ฮู้
เออ
รถไฟฟ้ามันรุ่นผม
เออ มันรอรุ่นใหม่
มันยุคผม
ไอ้นี่น่าจะหูแต่หาว่านะ
อีหยังนะ อีหยังอะ
อ๋อ ลมยางบ่เปียงกั๋น
เออ มาว่า
เออ
ลมยางบ่เต้ากั๋นน่ะ
มันบ่หื้อไป
เออ เออ
เออ
นี่ นี่ นี่
โอเคก่อน
จะได้
บ่า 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 ได้ไปแล้วบ่า
ชอบแล้วปะ
เออ หิว
เอาป่ะ บ่ได้ไปเนี่ย
ลุกจ้ะ ลุกไป
ไป ไปกินลูกจ้ะ ปั่น เป๋นเรื่องเฮ้ย หาว่าเป๋นเรื่อง
ลวก เป๋นฝรั่ง อย่างใหญ่บ่ะ
เอาป่ะ บ่ได้ไปอะ ไป
เอา เอา ไป พอ ไป พอ ไป พอกันมั้ย
เออ เออ ว่าหัวที่ก่อน สีลวกเนอะ
เอาละ อันนี้มาผ่อนี่ มาผ่อนี่
คนหัวใสเนี่ย
นี่ เห็นเนาะ นี่ เห็นเนาะ มันอย่างรถยนต์ มันอย่างรถยนต์ นี่ มานี่ ต้องขึ้นมา นี่ มานี่ เอาเนอะ ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นมา เออ
ลง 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 บ่ใจ้ใด เปิ้นบ่ใจ้ใจ๊ตี๋น
ไป
ไป ไป ไปเลย
ไปเลย ไปใจ๊ตี๋น เปิ้นก็ใจ๊มือกดเอาก้า
โอ้
มันเป๋นแป้น
เออ แม่น อันนี้รหัสมันนะครับ
แม่น กดในเครื่องคิดเลขนี่
รหัสหยัง
เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่
ห้า ขึ้นเลย ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เออ ได้ไปกับคนเนี้ย ได้ไปกับคนนี้กับไป
ไป โอ้ย อย่างนี้เบี้ยว
นี่เขาลง นี่เขาลง นี่ ในฐานะนี่นะ นี่เป๋นป้อหลวง
เออ
หลวงตี้สุดในหมู่บ้านแล้ว อันเขาบ่ฮ้องเป๋นป้อหลวงแล้ว
เอา เอา
อย่ามาแง่วด้วยว่าเนี่ย เกิดที่มันหนักนี่ เอาออกก่อน นี่
โอ้ มันหนักกั๋นแน่ แม่นละ แม่นละ
นี่ได้ไปกับหลวงนี่
มา
ไป ไป ไปเลย
ไป กำเนี่ยไป ไปแล้ว กำเนี่ยไป
ไป ใช่ หลวงต่อผ้าขาวม้าออกกำก่อน
โอ้
ต่อผ้าขาวม้า
กำกว้างไกลๆ กำกว้างไกล
เอาแบบได้ไปละ
ขว้างป้อหลวง เอาขว้างเลย ขว้างเลย ขว้าง ขว้างเลย ขว้าง
เออ ไป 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 ไป
บ่ได้เจ้าป้อหลวง ตี๋นเขาย่ำกำก่อน ป้อหลวง ตี๋นเขาย่ำมากำมา
โอ้
ตี๋นเขาย่ำกำ เดี๋ยว
บอกแล้วไปเนี่ยจะได้เอาว่าติวไปเลย
เออ ได้ไปแล้ว ได้ไปแล้ว มาเลย
ไป ไป
ไป ไป ไป ไป
ไป ใจ้
เปาะ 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 สู่เขานี่มันตึงแง่วกะเหียแต๊ๆ ละ วันนี้ฮะจะบอกคือ เนี่ย สวิตช์เปิ้นมีนี่ เออ เปิด มาช่วยกั๋น ช่วยกั๋น
ไป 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 ไป
อะจืด
โอ้ยแซม
แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
เอาขี้ยังมาเนี่ย
อ้าว